เสียงน้ำที่ดังตลอดเวลาของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนห้วยสมงตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนแห่งนี้ เปรียบดังพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่มีวันหมดสิ้น เพื่อนำสายน้ำเหล่านี้ไปสู่ภาคการเกษตร สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับชาวปราจีนบุรี ชาวจังหวัดสระแก้ว นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
นี่คือสายน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริให้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2521 เพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับชาวปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ปัจจุบันโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีได้สร้างประโยชน์ให้กับราษฎรในพื้นที่ได้มีแหล่งน้ำต้นทุนในการเพาะปลูกและน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีรวมทั้งช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งและรักษาระบบนิเวศผลักดันน้ำเค็มน้ำเน่าเสียในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกง สำหรับการบริหารจัดการน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาในการรักษาความสมดุลของสายน้ำได้มีโครงการชลประทานปราจีนบุรีเป็นหน่วยดำเนินการประสานงานบูรณาการแผนงานด้านการบริหารจัดการน้ำและการพัฒนาแหล่งน้ำตลอดจนการป้องกันภัยการเกิดจากน้ำในพื้นที่ปราจีนบุรี ซึ่งการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำเป็นส่วนสำคัญด้วยการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในแม่น้ำปราจีนบุรีโดยการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยให้เกิดการไหลเวียนของน้ำทำให้น้ำเน่าเสียละลายเจือจางลงและสามารถเพิ่มปริมาณออกซิเจนละลายแม่น้ำไม่ให้มีผลกระทบต่อระบบนิเวศในแม่น้ำปราจีนบุรี
เนื่องจากว่าเป็นแหล่งน้ำต้นทุนด้านบนที่เหนือน้ำที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่แหล่งเก็บกักที่มีความจุถึงประมาณ 295 ล้านครับ โดย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก ในหลวงร.9นะครับในหลวงร.10ที่ช่วย ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าน้ำส่วนนี้สามารถตอบโจทย์ความต้องการภาคการทั้งเกษตร ภาคประชาชนนะฮะโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเป็นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำและที่สำคัญที่สุดจะเป็นเรื่องของการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำเพื่อให้รักษา สืบสานต่อยอดนะฮะให้สามารถบริหารจัดการได้ต่อไปครับ
ดังนั้นขั้นตอนการบริหารจัดการน้ำด้วยการควบคุมการเปิดประตูระบายน้ำควบคุมปริมาณการระบายน้ำตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อปรับลดหรือชะลอการระบายน้ำจึงมีส่วนสำคัญกับการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของราษฎรในพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำปราจีนบุรี
ตั้งแต่มีเขื่อนมาเนี่ยรู้สึกว่า คือชาวบ้านมีความอบอุ่นมาก คือว่าปูปลาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม การทำมาหากินมันดีขึ้นมีเขื่อนมาเนี่ยไม่มีน้ำเค็มพวกชาวบ้านก็ใช้อยู่กันอย่างมีความสุขความสบายการเกษตรก็ดี เพราะไม่มีน้ำเค็มครับ
สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณผ่านสายน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้ยังได้สร้างความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารโปรตีนจากกิจกรรมการผลิตและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรีกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกรมประมงขยายสู่การมีแหล่งอาหารบริบูรณ์และอาชีพประมงพื้นบ้านอีกด้วย
การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำของศูนย์นะคะเริ่มมาตั้งแต่ เขื่อนก่อสร้างเสร็จเลย ครั้งแรกสุดเนี่ยปี 2560 นะคะพันธุ์ปลาสัตว์น้ำที่ปล่อยนี่ก็เป็นทั้งกุ้งก้ามกรามแล้วก็พันธุ์ปลาไทยหลายชนิดค่ะ จะเป็นพันธุ์ปลาตะเพียนขาว ตะเพียนทองกระแหนะคะปลาอีกง แล้วก็ปลาสวายค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะเป็นชนิดพันธุ์ปลาที่เป็นพันธุ์ปลาเศรษฐกิจ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน ทุกครั้งที่มีการ พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่จัดฝึกอบรมที่ศูนย์เนี่ยก็จะมักจะน้อมนำสิ่งนี้มาเล่าให้กับเกษตรกรในพื้นที่ฟังเสมอว่า คนปราจีนเนี่ยโชคดีมาก เพราะว่ามีเขื่อนของพระองค์ท่านช่วยเพิ่มผลผลิตทรัพยากรทางด้านการประมง แล้วก็ทำให้เกิดรายได้เกี่ยวเนื่องต่างๆในพื้นที่ค่ะ
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการที่มากด้วยคุณค่านี้ ชาวจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงจึงได้ร่มเย็นด้วยน้ำชลประทานจากโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ความเป็นอยู่ที่สุขสบายส่งผลถึงความเจริญมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้กับชุมชนและประเทศชาติโดยรวม
ด้วยพระราชปณิธานมุ่งมั่นของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาทั้งสองพระองค์ได้นำมาสู่การพัฒนาต่อยอดอย่างมั่นคงทำให้ประสบนิกรที่อยู่โดยรอบโครงการและประสบนิกรในพื้นที่2จังหวัดได้มีความสามัคคีและร่วมกันพัฒนาแผ่นดินพ่อแห่งนี้กลายเป็นเศรษฐกิจที่มั่นคงของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะสวัสดีค่ะ